ตอนที่สี่สิบเจ็ดยุแยงตะแคงรั่ว โจซานหลางกำลังหิวอยู่พอดีพอได้กลิ่นหอมหวนน้ำลายของเขาก็แทบไหลยืดออกมาจากปากเมื่อได้ยินหลินรวนเอ่ยออกมาดังนั้นเขาจึงเอ่ยเสริมว่าท่านแม่อารวนเอ่ยได้ถูกต้องรีบกินกันเถิดหากอาหารเย็นชืดประเดี๋ยวมันจะมิอร่อยเอา ป้าโจถลึงตาใส่เขาอย่างโกรธเคือง หลินรวนเห็นว่าทุกคนมิกล้าขยับตะเกียบ ดังนั้นนางจึงคีบเนื้อกระต่ายชิ้นหนึ่งขึ้นมาป้อนป้าโจ ท่านป้าท่านลองชิมดูสักหน่อยเถิด เมื่อนางทำเช่นนี้ไหนเลยป้าโจจะปฏิเสธได้ลงคอ ดังนั้นนางจึงรีบอ้าปากรับเนื้อกระต่ายไป โจซานหลังกลืนน้ำลายมิหยุดท่านแม่เป็นเยี่ยงไรบ้างอร่อยหรือไม่ ป้าโจพยักหน้าหงึกงักราวกับกับไก่อร่อยอร่อยมากเลยล่ะอารวนฝีมือทำครัวของเจ้าช่างดีจริงๆเมื่อหลินรวนได้ยินดังนั้นก็อดยิ้มออกมามิได้ นางชอบให้ผู้อื่นเอ่ยชื่นชมฝีมือของนางอย่างถึงที่สุด ทุกท่านอย่ามัวแต่นั่งมองสิรีบกินเถิดประเดี๋ยวเมื่อกินเสร็จแล้วพวกเราจะได้ไปทำงานกันต่อ โจซานหลังรีบคีบเนื้อกระต่ายเข้าปากทันใดปกติเวลากินข้าวมักจะมีเรื่องให้สนทนากันมากมายทว่าวันนี้กลับมิมีผู้ใดเอ่ยออกมาเลยสักคำคนอื่นๆก็มิยอมเช่นกันต่างก็ยื่นตะเกียบไปคีบเนื้อกระต่ายส่วนอาหารที่โจเหลียนเอ๋อกับฉินซื่อทำมานั้นกลับถูกทิ้งให้เย็นชืดทว่าพวกนางก็มิได้รู้สึกมิดีเลยสักนิดเพราะฝีมือของหลินหร่วนยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงอาหารที่พวกนางทำเทียบมิได้เลยสักนิด ทั้งสองครอบครัวต่างก็รับประทานอาหารกันอยู่บนพื้นทุกครั้งที่ชาวบ้านแบกข้าวโพดผ่านมาก็จะได้กลิ่นอันหอมหวนทำให้ยากที่จะเดินผ่านไปได้ ดังนั้นพวกเขาจึงจงใจทำเป็นเข้าไปสนทนากับครอบครัวโจพลางชะเง้อคอมองชามอาหารของพวกเขา ชาวบ้านในชนบทนั้นอัธยาศัยดีเป็นอย่างมาก เมื่อมีคนเข้ามาทักทายพวกเขาตอนกินข้าวพวกเขาก็มักจะเอ่ยปากชวนให้มากินข้าวด้วยกัน แต่น่าเสียดายที่วันนี้มิมีผู้ใดเอ่ยปากชวนเพราะว่าทั้งเนื้อกระต่ายและปลาย่างต่างก็เป็นอาหารที่หลินรวนเตรียมมา ดังนั้นครอบครัวโจจึงมิได้เอ่ยปากชวนผู้ใดเลยสักคนพวกเขามิมีหน้าใช้ของของหลินรวนเพื่อผูกมิตรกับผู้อื่นได้หรอก และหลินรวนก็มิได้มีความประทับใจอันใดกับพวกชาวบ้านเป็นพิเศษนอกจากคนที่เคยมาช่วยนางซ่อมแซมบ้านมิกี่ครอบครัวแล้วคนอื่นๆล้วนเป็นคนแปลกหน้าสำหรับนาง ดังนั้นนางจึงมิได้เอ่ยปากเชื้อเชิญพวกเขา คนพวกนั้นรออยู่ชั่วครู่ทว่ามิมีผู้ใดเอ่ยชักชวนจึงทำได้เพียงเดินจากไปพร้อมกับก่นด่าอยู่ในใจช่างตระหนี่ขี้เหนียวเสียจริงมิคิดจะชวนกันร่วมวงกินข้าวเลยหรือเยี่ยงไร ทันใดนั้นหลินเถี่ยเกินกับนางจางก็เดินผ่านมา เมื่อเห็นว่าหลินหร่วนกินข้าวอยู่กับครอบครัวโจอย่างมีความสุขก็รู้สึกโกรธจนต้องขบกรามแน่น เมื่อนึกไปถึงเหตุการณ์เมื่อเช้าที่ตนเองต้องอับอายต่อหน้าชาวบ้านนางก็อยากจะกดหน้านางเด็กเหลือคอหลินหร่วนนั่นลงกับพื้นยิ่งนัก แต่นางก็ทราบดีว่านางมิสามารถจัดการหลินหร่วนได้ด้วยตนเองอีกแล้ว นางเด็กเหลือขอนั่นมันรู้ความแล้วมิสามารถทุบตีนางได้เหมือนแต่ก่อนถ้าหากตนเองออกหน้าหาเรื่องนางเรื่องคงจะย่ำแย่เฉกเช่นเมื่อเช้าเป็นแน่ แต่หากจะให้นางอดทนกล้ำกลืนความโกรธลงไปก็เป็นไปมิได้เด็ดขาด ในเมื่อนางจัดการเองมิได้ ก็ต้องให้ผู้อื่นมาจัดการ นางจางกัดฟันแน่นในตาของนางเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นอย่างเหลือทน ส่วนพวกหลินรวนมิได้สนใจว่าผู้อื่นจะคิดเยี่ยงไรทั้งยังมิสนใจว่านางจางจะมีความคิดชั่วร้ายอันใดอีกหลังจากกินดื่มกันจนอิ่มหนำสำราญพวกเขาจึงเริ่มทำงานต่อทันที พวกเขาทำงานติดต่อกันนานถึงสามวัน ในที่สุดหลินรวนก็หักข้าวโพดในไร่ทั้งสองหมู่ได้สำเร็จ หลังจากที่หักข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกนางจึงโค่นต้นข้าวโพดลงแล้วลากกลับบ้านที่ดินที่ว่างเปล่านั้นมิอาจปล่อยให้ว่างได้นานจนเกินไป ดังนั้นก่อนที่จะถึงเดือนเก้าตามปฏิทินจันทรคติจำต้องรีบปลูกข้าวสาลีโดยเร็วมิเช่นนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อการเก็บเกี่ยวในปีหน้าได้ ชีวิตชาวไร่ชาวนามีเวลาพักเพียงแค่มิกี่วันเท่านั้น หลินรวนถือมีดที่เพิ่งซื้อมาใหม่ฟันต้นข้าวโพดอย่างฉับไวหลินหานเดินตามหลังนางเขาคอยรวบรวมต้นข้าวโพดแล้วมัดมันเข้าด้วยกันจากนั้นก็นำต้นข้าวโพดไปตากแดดรอจนพวกมันตากแดดตากลมจนแห้งสนิทแล้วถึงได้นำเอาพวกมันกลับไปทำเป็นเชื้อเพลิงที่บ้าน การตัดต้นข้าวโพดในที่ดินสองหมู่มิได้หนักหนาอันใดหลินรวนเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว นางใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งวันก็สามารถตัดพวกมันจนหมดได้แล้ว หลังจากนั้นจึงไปช่วยหลินหานมัดพวกมันเอาไว้ด้วยกัน สองพี่น้องที่กำลังยุ่งอยู่กับการทำงานในไร่มิทราบเลยว่านางจางที่เก็บงำความเกลียดชังของตนมาโดยตลอดกำลังจะไปที่บ้านตระกูลหลินด้วยความคิดมิดี เมื่อนางจางเดินเข้าประตูมา ก็เห็นเข้ากับหวังซื่อที่ยกมือข้างหนึ่งเท้าสะเอว ส่วนมืออีกข้างใช้นิ้วกดลงบนหน้าผากของหลินเหมย เจ้าช่างโง่เขลายิ่งนักเหตุใดข้าถึงได้ให้กำเนิดสิ่งที่ไร้ประโยชน์เยี่ยงเจ้ามากันนะแม้แต่เสื้อผ้าก็ยังซักให้สะอาดมิได้เจ้ามีประโยชน์อันใดบ้างกันยังมิรีบเอากลับไปซักใหม่อีกส่วนลานนี่อีกประเดี๋ยวมาเก็บกวาดด้วยเล่า หลินเหมยที่ถูกสั่งสอนมิกล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมาแม้ว่าจะรู้สึกมิพอใจแต่ก็มิกล้าเอ่ยอันใดออกไปแม้แต่คำเดียว นางจางที่เพิ่งเดินเข้ามาในประตูก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าท่านพี่ท่านทำอันใดหน้าอาเหมยมิเคยทำงานหนักเช่นนี้มาก่อนเหตุใดท่านถึงใช้งานนางหนักเล่า นางเป็นบุตรสาวของท่านนะท่านมิปวดใจเยี่ยงนั้นหรือดูมือของนางสิมิได้พบกันเพียงมิกี่วันก็หยาบกระด้างถึงเพียงนี้แล้ว เมื่อหลินเหมยได้ยินนางจางเอ่ยเช่นนั้นจึงยิ่งรู้สึกโศกเศร้าทันใดนั้นน้ำตาของนางก็ไหลพรากลงมา น่าช่วยฮวาท่านช่วยเอ่ยกับท่านแม่ให้หน่อยสิข้าจะทนมิไหวอยู่แล้ว นางจางตบลงไปบนมือของนางเบาๆเจ้ามิต้องกังวลไปหรอก อีกประเดี๋ยวข้าจะเจรจากับแม่ของเจ้าให้ว่ามิควรเรียกใช้เจ้าเช่นนี้เจ้าเองก็โตเป็นสาวเป็นนางแล้วปีสองปีนี้คงได้ตกแต่งออกจากบ้าน ดังนั้นควรจะเลี้ยงดูให้ดีข้าดูดูแล้วใบหน้าเยี่ยงเจ้ามีความโชคดีอยู่เช่นกันมิแน่ว่าอาจจะได้ตกแต่งเป็นอนุพันยาของเจ้าของที่ดินก็เป็นได้ เดิมที่หลินเหมยเป็นคนเกียจคร้านเมื่อได้ยินดังนั้นภายในใจจึงรู้สึกดีขึ้นมาบ้างนางลอบจินตนาการถึงฉากที่ตนเองถูกคุณชายเจ้าของที่ดินนั่งรถม้ามาสู่ขอ หวังซื่อก็ปรารถนาให้บุตรสาวของตนได้แต่งงานกับครอบครัวที่ดีเช่นกันเพราะเช่นนั้นตนก็จะได้รับอานิสงส์ไปด้วย เมื่อได้ฟังนางจางเอ่ยเช่นนั้นหวังซื่อจึงหันไปเอ่ยกับหลินเหมยว่าเอาเสื้อผ้าไปแขวนไว้ตรงนั้นก่อนก็แล้วกัน เจ้าไปพักสักหน่อยเถิด หลินเหมยรู้สึกดีใจจนออกนอกหน้าทันใดนางรีบนำเสื้อผ้าไปแขวนแล้วเดินกลับไปยังห้องของตนเองทันที หวังซื่อจึงหันกลับมามองนางจางเหตุใดวันนี้เจ้าถึงมีเวลาว่างมาได้เล่าเก็บข้าวโพดที่ไร่เสร็จแล้วหรือ นางจางนวดข้อมือของตนข้าวโพดในไร่ของนางไหนเลยจะเก็บได้เร็วเพียงนี้ทว่านางแก้ตัวโดยบอกว่าหลินรวนบีบข้อมือของนางจนทำให้นางมิมีแรง ส่วนหลินเทียเกินที่สงสารนางจับใจจึงให้นางพักผ่อนอยู่ที่บ้าน แล้วหัวหน้าครอบครัวของเจ้าเล่าไปเก็บข้าวโพดให้ผู้อื่นอยู่หรือ หวังซื่อพยักหน้าจากนั้นก็พานางเข้าไปในบ้านทันใดไปได้สามวันแล้วคาดว่าอีกสองวันก็คงจะเสร็จแล้วล่ะ นางจางทำท่าทีถอนหายใจ ตาเฒ่าหลินนี่ก็จริงๆเลยเชียวเหตุใดถึงให้หลินจงไปช่วยทุกปีเลยเล่าปีก่อนๆช่างมันเถิดยังดีที่นางเด็กเหลือขอกับเจ้าเด็กนั่นยังอยู่ในบ้านพวกเจ้าเลยมิได้เหนื่อยอันใดมากมายนักทว่าปีนี้เด็กนั่นย้ายออกไปแล้วท่านจงต้องทำงานบ้านเองคนเดียวสินะ ครอบครัวท่านมีที่ดินตั้งมากมายหลินจงต้องทำถึงวันใดกว่าจะเก็บเกี่ยวเสร็จหากวันใดท้องนภามิเป็นใจสายฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวันเข้าหน่อยข้าวโพดเหล่านั้นคงจะเน่าตายคาไร่เป็นแน่นี่เป็นการเก็บเกี่ยวของครึ่งปีนี้อาจจะคุ้มค่าเงิน สองถึงสาม ตำลึงเลยทีเดียวแต่หากข้าวโพดเหล่านั้นเน่าตายคาไร่ท่านจะไปเรียกร้องกับผู้ใดได้กัน ตาเฒ่าหลินจะชดใช้ให้ท่านได้เท่าใดกันเชียว คำเอ่ยเหล่านี้กระแทกใจของหวังซื่อเข้าเต็มๆหลายวันมานี้นางโมโหเป็นอย่างมากเพราะว่ามิมีผู้ใดไปเก็บเกี่ยวข้าวโพดในไร่ ตระกูลหลินมีกฎอยู่ว่าเมื่อถึงเวลาทำไร่ทำนาของทุกปีบุตรชายที่แต่งออกไปจะต้องกลับมาช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิตให้ตระกูลหลัก